ต่อไปเราจะมาจัดการในส่วนของผู้ใช้งานนะครับ ที่เป็นคุณครูนะครับ ไปที่งานทะเบียนครับ ใน ทะเบียนนะครับ ก็จะมีครูหรือว่าบุคลากรอยู่แค่ สาม คนนะครับ ถ้าเป็นคุณครู เก่านะครับที่ที่มีหลาย คุณครูหลายหลายท่านอยู่แล้วนะครับ ระบบมันก็จะทำการเชื่อมต่อจากปี หกเจ็ด เป็น หกแปด โดยอัตโนมัติ ก็ไม่ต้องไปทำอะไรมันนะครับ คุณครูสามารถใช้ username กับ password ในการล็อกอินเข้ามาได้ตามปกตินะครับ ในส่วนของคุณครูที่เป็นโรงเรียนติดตั้งใหม่นะครับ ไปที่ ข้อมูลครูครับ มีวิธีการ สาม วิธีนะครับ ไปที่งานทะเบียนอีกรอบหนึ่งครับ มาที่คำว่าข้อมูล มาที่เมนูนะครับ แล้วไปที่คำว่า ข้อมูลครูนะครับ มันก็จะมีรายละเอียดนะครับ ข้อมูลของฉัน อันนี้ก็คือ user ของตัวเองนะครับ อันนี้คือรายชื่อครูทั้งหมด นะครับ เพิ่มครูเข้ามาใหม่นะครับ แล้วก็เปลี่ยนคำนำหน้าชื่อนะครับ เบื้องต้นก็จะมีดังต่อไปนี้นะครับ ที่เหลือจะไม่สามารถแก้ไขได้นะครับ ถ้าเป็นครูไทยนะครับ ถ้าเป็นครู ครู ครูคนไทยนะครับ ก็จะเป็นคำว่านาย นางสาวนางปกติ ส่วนครูต่างชาติจะใช้ทับศัพท์เป็นภาษาอังกฤษเลยนะครับ อันนี้ก็จะขึ้นอยู่ตามนี้เลยนะครับ ส่วนคำนำหน้าอื่นๆนะครับ คุณครูก็สามารถแก้ไขได้หรือว่ามีการเพิ่มเติมได้ เบื้องต้นก็จะเป็นว่าที่ร้อยตรีนะครับ ส่วนว่าที่ร้อยตรีหญิง ถ้าโรงเรียนไหนมีก็เพิ่มเอาเองนะครับ ก็โดยการคลิกคำว่าเพิ่มตรงนี้ครับ ก็เพิ่มคำนำหน้าที่ใช้แล้วก็คำเต็มนะครับ หรือว่าคำเรียก แล้วแต่ทางโรงเรียนจะมีผู้ใช้งานตามที่ระบุไว้นะครับ ในส่วนของข้อมูลครูนะครับ คลิกที่คำว่ารายชื่อครูครับ มันก็จะมาหน้านี้นะครับ หรือคุณครูมาที่ระบบงานทะเบียนเสร็จแล้วคลิกคำว่ารายชื่อครูที่อยู่ด้านบนครับ อ่า มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ในกรณีที่คุณครูมาเรียบร้อย คุณครูจะทำการเพิ่มเป็นรายบุคคล คลิกเพิ่มตรงนี้ครับ นายนะครับ user นะครับ user underscore ศูนย์ศูนย์หนึ่ง รหัสผ่าน หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้เป็นชื่อคนนะครับ เอาใหม่ครับ เดี๋ยวเป็นการ เป็นชื่อทดสอบนะครับ เดี๋ยวเอาใหม่นะครับ ทดสอบ ทดสอบครูนะครับ สกุล ตำแหน่งครูวิทยาฐานะจะใส่ไม่ใส่ก็ได้ครับ ตัวนี้ยังไม่มีผลอะไรนะครับ username การทำ username คุณครูอาจจะใส่ เป็นเบื้องต้นให้คุณครูไปก่อนนะครับ ควรจะมีความยากง่ายนะครับ เพื่อป้องกันการ แฮ็กข้อมูลด้วยก็ดีนะครับ อาจจะเป็น user underscore p ใช้ภาษาไทยก็ได้นะครับ ใช้ภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ รหัสผ่านก็มีความยากง่ายนะครับมากขึ้นนะครับสักหกตัวนะครับ มีภาษาไทยภาษาอังกฤษสะสมนะครับ ตอนนี้ก็ username password ก็ยังเป็นแบบง่ายๆ ให้กับคุณครูเผื่อมีคุณครูบางโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนจำ username password ไม่ได้นะครับอ่ะไปเเลือกดูระดับชั้นห้องเรียนนะครับ ว่าเป็นครูประเภทไหนนะครับเราจะกำหนดให้ครูเป็นครูประจำชั้นนะแล้วก็ทำการบันทึกนะครับ ข้อมูลก็จะขึ้นมานะครับแบบนี้นะสังเกตนะครับห้องมันเป็นหนึ่งทับหนึ่งเฉยๆนะครับ คุณครูควรจะแก้ไขให้มีคำว่าเป็นประถมนะครับ อีกรอบหนึ่งบันทึกนะให้มีปอคำนำหน้านะครับประถมหนึ่งประถมหนึ่งประถมสองมัธยมหนึ่งมัธยมสองนะครับทำการบันทึกครับ ถ้าในกรณีมีหลายคนนะครับ คุณครูก็ทำการเพิ่มด้วย Excel นะครับ ตัวอย่างไฟล์ Excel ในนี้ครับผมก็จะทำการดาวน์โหลดนะครับ เป็นตัว template Excel นะครับ ไว้ก่อนนะครับตัวอย่าง template Excel ก็จะเป็นการตั้งง่ายๆนะครับ เป็นคำนำหน้าชื่อนามสกุลนะครับ username กับ password ให้เป็นไปตามนี้ เสร็จแล้วหลังจากนั้นคุณครูก็เอา username เนี้ยไปแจกคุณครูแล้วให้คุณครูเขาเปลี่ยนชื่อให้ถูกต้องนะครับ แล้วก็เปลี่ยน username รหัสผ่านนะครับ ส่วนลำดับชั้นก็แล้วแต่คุณครูจะไปทำการเปลี่ยนก็ได้นะครับ ประหยัดเวลาในการทำงานของคุณครูแอดมินครับ ทีนี้ผมจะทำการผมจะทำการ ผมจะทำการนำชื่อผู้ใช้นะครับ หรือว่าคุณครูนะครับ เข้ามาในระบบนะครับทำการส่งครับ ส่งไฟล์ปุ๊บสี่คน เรียบร้อยครับ ก็จะมี username กับ password ที่เหลือคุณครูก็จะนำ username กับ password ให้กับคุณครู แล้วคุณครูก็ไปเปลี่ยนเอาเองนะครับ กรณีเปลี่ยนนะครับ ก็จะเป็นเปลี่ยนอยู่ด้านบนนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายในคลิปถัดไปนะครับ อธิบายเพิ่มเติมในส่วนของการนำข้อมูลเข้าของคุณครูที่เป็นแอดมินนะครับ เมื่อนำเข้าแล้วเราสามารถสวิตช์ไปเป็นคุณครูท่านนั้น หรือว่าเราไปทำงานแทนคุณครูท่านนั้นได้โดยการคลิกที่ชื่อนะครับ สมมติว่าผมต้องการอยากจะไปที่คุณครูนายกันติมาฮัดไข่นะครับ ก็คลิกเข้าไปแล้วก็ตอบตกลง ชื่อก็จะกลายเป็นชื่อคุณครู กันติมาฮัดไข่นะครับ ผมก็จะเป็นการทำงานเหมือนกับคุณครูกันติมาฮัดไข่ ซึ่งคุณครูกันติมาฮัดไข่เนี่ยไม่ได้เป็นแอดมินโรงเรียนนะครับ ก็จะไม่สามารถแก้ไขหรือว่าดำเนินการอะไรต่างๆได้นะครับ ก็จะเป็นคุณครูปกตินะครับ เราก็จะสวิตช์ กลับมาเป็นคุณครูแอดมินอีกครั้งหนึ่งได้นะครับ username ก็จะขึ้นมาตามปกตินะครับ อันนี้คือตัวอย่างนะครับในการสลับ ไปเป็นคุณครูท่านนั้นได้เลยนะครับสำหรับแอดมินนะครับ อันนี้คือตัวอย่างนะครับ